เรื่องราวสะท้อนชีวิตคนนอกรีตในวิถีทางเถื่อน เหล็กหุ้มใจ รวมเรื่องสั้นอาชญานิยายผลงานจากปลายปากกาของสุริยัน ศักดิ์ไธสง หวยรัฐ เช้าแล้วสภากาแฟหลังอำเภอหน้าศาลเจ้าขับข้างไปด้วยสมาชิกชายต่างอาชีพนั่งซดกาแฟถุนบุหรี่พลางถกกันเป็นที่เอนจอยปากและเอ็นคอด้วยเรื่องหลากหลายเหตุทั้งการมุ้งการเมืองการบ้านรวมไปถึงการพนัน ผู้ใหญ่เติมวัยห้าสิบปีบ้านอยู่หลังวัดพิกุลห่างสภากาแฟราวห้าร้อยเมตรแต่งกายปกติเดินนำหน้าไอ้ตูบเข้าสภากาแฟท่ามกลางเสียงทักทายดังเคยผู้นำระดับตำบลชานกรุงยิ้มกว้างก้าวไปยังโต๊ะที่เคยนั่งประจำโกอาจัดเตรียมกาแฟเจมาริแฟนสาวลวกไข่สองฟองไอ้ตูบเขาคลอระหว่างตีนผู้ใหญ่เติมคลางอีทอาร์ตหนุ่มที่นั่งโต๊ะใกล้เคียงรอบยิ้มกับตัวเองก่อนจะกล่าวแก่สมาชิกผู้มาใหม่ ไอ้ตูบมันจะล่อขนมปังแล้วผู้ใหญ่แกหันไปมองไอ้ตูบที่หมอบครวญครางส่ายไปมาข้างตีนก่อนตะคอกใส่ แดกตีนไหมละมึงเอ้าไอ้หนุ่มนั่นอุทานแทนหมา ผู้ใหญ่ถูกหวยหกสี่ทั้งเต็งทั้งโต๊ะห้าหมื่นไก่แค่ขนมปังบาทเดียวให้เป็นค่าที่มันเดินตามมั่งไม่ได้หรือไงอย่าเสือกไอ้น้อยผู้ใหญ่สวนเขาให้มึงมันก็แค่รู้กูถูกห้าหมื่นแต่เวลาไปรับเงินนะมึงรู้ไหมเจ้ามือเขาจ่ายกูเท่าไหร่ผู้ใหญ่ได้แค่สามหมื่นเท่านั้นนะเจมารีชี้แจงแทนขณะวางจานปาท่องโก๋กับไข่ลวกลงบนโต๊ะ ผมว่าเจ้ามือให้สามหมื่นก็ดีแล้วกำขี้ดีกว่ากำตดน้อยต่อคำไม่ลดละคนโชคดีออกอารมณ์บูดทันที แล้วเวลามันแดกสวนกับที่ทางกูไปเกือบยี่สิบไร่มันเคยคืนให้กูไหมไอ้หมาวัดเอ้า หนุ่มน้อยคลางอ่อยอีกหนุ่มชื่อเปรมตำแหน่งนักการภารโรงโรงเรียนเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนบรรยากาศยามเช้าวันใหม่ สงสารก็แต่ลุงเบี้ยวเท่านั้นแหละครับถูกสามสิบดันจ่ายแปดร้อยก็แทงของรัฐบาลและใต้ดินล่ะหนุ่มเสริมหนุ่มใหญ่ศีรษะอาภัพผมอาชีพแพทย์แผนโบราณทำมาจากโต๊ะข้างเคียงไอ้น้อยหนุ่มส่งน้ำแข็งสำแดงคารมก้ายคราว ก็มีแต่ลุงนั่นแหละที่แทงหวยรัฐบาลถ้าอย่างนั้นแสดงว่าพี่เบี้ยวแทงใต้ดินหมอสมุนไพรลงความเห็นและกล่าวเสริมถ้าแทงใต้ดินเวลาจ่ายเขาจ่ายแปดร้อยถูกแล้วเหลือพันหนึ่งเขาคงให้ไปรับกับไส้เดือนนะมั้ง จบคำแนะนำหมอบุญเสริมสมาชิกพากันหัวเราะคลืนผู้ใหญ่เติมตาเขียวใส่พ่นลมปากใส่แพทย์แผนโบราณทันควันไอ้หมอตอนควายเมื่อเหล่าสมาชิกสภากาแฟหาเรียกน้ำย่อยคลายเหงาได้พักเดียวบุคคลที่หลายนามกล่าวขวัญถึงก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมหลานชายวัยหกขวบ โกอาเจ้าของสภากาแฟเปิดยิ้มทักทายหวัดดีลุงเบี้ยวไปหาหลวงพ่อโยหรือยัง ลุงเบี้ยวช่างไม้เก่าวัยห้าสิบห้าปีตีหน้าย่นคล้ายท้อแท้เบื่อหน่ายโลก ตอนนี้คงไปไม่ได้แล้วหลวงพ่อที่นี่ท่านเร่งกูสร้างระเบียงศาลาให้เสร็จก่อนรับกฐินว่ะ จากนั้นลุงเบี้ยวก็จูงหลานชายไปหาที่นั่งท่ามกลางคำถามจากมวลสมาชิกถึงเลขเด็ดที่แกไปคว้ามาได้งวดก่อนแต่ช่างไม้สูงวัยหลบเลี่ยงไปมาก่อนจะกล่าวถึงงวดหน้า งวดนี้กูไปไหนไม่ได้แต่พรรคพวกเขาตัดข่าวหนังสือพิมพ์มาให้อ่านลองอ่านอ่านกันดูหากเชื่อก็ลองกะเกงเอาวะ จบคำช่างไม้สูงอายุหมอบุญเสริมรับข่าวตัดจากหน้าหนังสือพิมพ์เลขเด็ดไปเตรียมอ่านให้สมาชิกทั่วหน้ารับฟังแม้โต๊ะในสุดจะมีนายดาบในเครื่องแบบหรือที่ชาวบ้านเรียกขานกันติดปากว่าจ่าเชื้อมือปราบของอำเภอนั่งก้มหน้าก้มตาอ่านหนังสือพิมพ์รายวันอยู่ก็ตาม เวลาต่อมาคุณหมอแผนโบราณอ่านออกอากาศได้ยินกันทั่วหน้า เมื่องวดที่แล้วได้มีผู้คนแห่ไปที่วัดมณฑปนับพันนั่นเพราะมีข่าวพระธุดงค์ที่ไปปักกลดจำพรรษาอยู่ในวัดเขียนใบตรวจดวงไปตรงกับตัวเลขที่ชาวบ้านเสี่ยงเซียมซีจากในโบสถ์เป็นส่วนใหญ่คือเลขสามสิบสี่ ห้าสิบหก พอเลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่งปรากฏออกมาปรากฏเป็นเลขหกห้าสามส่วนข้างล่างเลขท้ายสองตัวออกสามสี่ชาวบ้านเลยหน้าใสไปตามๆกันงวดนี้ทางกองบก.เราเลยส่งนักข่าวไปค้นและเค้นจากต้นตอที่วัดและองค์พระธุดงค์ได้ของฝากเลขสี่ตัวดังนี้เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง อย่างไรก็ตามใครขอฝากให้กะเก่งแทงแต่พอเหมาะพอควรแก่อัตภาพนะครับงวดหน้าพบกันใหม่ ข่าวตัดชิ้นแรกจากฝีปากหมอบุญเสริมจบไปคุณหมอบรรจงพลิกอีกชิ้นหนึ่งขึ้นอ่าน รายงานล่าสุดจากหลวงพ่อใบหลังจากที่หลวงพ่อท่านให้นิมิตกล้วยหอมหนึ่งลูกส้มสามผลตั้งแต่คราวนั้นเราก็ไม่ได้ไปหาท่านอีกเลยกระทั่งมีท่านผู้อ่านตีความมาว่าที่หลวงพ่อท่านนิมิตกล้วยตีความเป็นเก้าส่วนส้มสามผลไม่เปลี่ยนแปลงคือเลขสามผลที่ออกเลขท้ายสองตัวบนเก้าสามเต็มข้อมางวดนี้กองบก.เลยส่งนักข่าวลุยป่าหัวหินได้ทีเด็ดจากหลวงพ่อเป็นคำถาม เอ็งเคยเห็นลุงกินน้ำเจ็ดสีหรือเปล่ามันขึ้นเดี๋ยวเดียวก็หายไป สิ้นเสียงคุณหมอโฆษกคุณดำรงอดีตหัวหน้ากลุ่มทสปชวัยสี่สิบปีตีความทั้งกล้วยทั้งส้มด้วยซุ้มเสียงมั่นใจ ผมว่าของหลวงพ่อให้เจ็ดศูนย์แล้วที่วัดมณฑปล่ะก็อาซักบ้างพระธุดงค์กับทางวัดให้เจ็ดเก้าสองศูนย์นุ่มเปรมนักการโรงเรียนสำแดงความจำ ถ้างั้นก็มีสิทธิ์สำหรับเจ็ดศูนย์โดยเฉพาะเจ็ดนี่มันหายไปหลายงวดแล้วนะเว้ยลุงเบี้ยววิเคราะห์เจาะลึกมือซ้ายถือแก้วกาแฟค้างอยู่งวดนี้ถ้าเป็นใจกูนะทุ่มวิ่งเจ็ดศูนย์ขายเมียแทงยังไหวเลยว่ะที่ประชุมสภากาแฟเงียบไปต่างคนต่างคิดกะเกงเลขเด็ดเลขเด่นทั้งสี่ตัวโดยเฉพาะผู้ใหญ่เติมหลังจากที่ลุงเบี้ยวปรากฏตัวกับหลานชายก็แต่นั่งฟังลูกเดียวส่วนใจหมายวิ่งเลขของช่างไม้สูงวัยเมื่อครู่คือเจ็ดศูนย์อย่างน้อย สามหมื่น เม็ดเงินที่รวยมาจากงวดที่แล้วยังพอมีสำรอง อาทิตย์เรืองแสงส่องลาพระภิกษุสามเณรประคองบาตรเดินแถวเรียงกลับคืนอารามบรรดาสมาชิกสภากาแฟผู้นิยมหวยรัฐและราชละไปทำกิจตนลุงเบี้ยวพาหลานชายไปส่งให้ลูกสาวที่บ้านแล้วกลับไปทำงานสร้างระเบียงศาลาวัดให้ทันงานกฐินของหลวงพ่อวัดหลวงตามปกติ เวลาล่วงไปจนเหลืออีกสองวันใกล้สิ้นเดือนและอีกสามวันหวยรัฐจะออกรางวัล ราวเที่ยงเศษลุงเบี้ยวเข้าไปกราบหลวงพ่อขอเบิกค่าแรงจากท่านเมื่อได้รับเงินค่าแรงแล้วแกตั้งใจจะขออนุญาตหลวงพ่อหยุดงานครึ่งวันไปทำธุระให้คลายรุ่มร้อนเผอิญมีแขกเข้าเยี่ยมกระทันหันจึงคว้าหนังสือพิมพ์เลี่ยงไปนั่งอ่านหน้ามุกรอ แสงแดดยามเที่ยงแผดเปรียงกระไอร้อนเขาคลอมากับสายลมต้องเนื้อกายลุงเบี้ยวให้พอกระชุ่มกระชวยขึ้นแต่พอเหลือบไปเจอข่าวพาดหัวหนังสือพิมพ์ที่ถืออยู่ในมือแกคว้าแว่นตาจากกระเป๋าเสื้อจับตามุ่งสมาธิอ่านข่าวนั้นพักหนึ่งแกสบถรุนแรงก่อนย้อนอ่านรายงานข่าวย่อหน้าสำคัญอย่างละเอียดอีกครั้ง หลังจากหลวงพ่อโยได้หายหน้าหนีลูกศิษย์ที่แห่มาขอเลขเด็ดไปจากวัดเมื่อวานนี้วันนี้ที่วัดท่าอิฐยังมีผู้คนบ้าหวยหลั่งไหลไปที่วัดมีทั้งรถเก๋งส่วนตัวรถปิกอัพรถโดยสารนับสิบคันแต่ถูกคณะกรรมการวัดกับลูกศิษย์ยืนดักอยู่ปากทางเข้าวัดคอยบอกและห้ามผู้คนเข้าไปในวัดเพราะมีตำรวจหน่วยเฉพาะกิจเข้าไปรักษาการอยู่ในวัดนับร้อยนายชาวบ้านจึงต้องทยอยกันเดินทางกลับทางด้านเจ้ามือหวยเถื่อนต่างพากันดีใจที่ไม่มีเลขเด็ดจากหลวงพ่อในงวดนี้ ลุงเบี้ยวจบข้อความดังกล่าวด้วยอารมณ์ขุ่นเคืองยังบอกไม่ถูกความหวังที่เคยฝันว่าชีวิตนี้คงได้ถูกหวยรวยหนักๆสักครั้งดูเหมือนจะเป็นเพียงฝันตลอดกาลแน่ต่อมาแกวางหนังสือพิมพ์ลงข้างตัวขยับลุกขึ้นยืนเสียงหลวงพ่อบอกมาจากในกุฏิ เบี้ยวเว้ยตามไอ้ปูมาหาหน่อย ครับ ในที่สุดวันที่คนจนค่อนประเทศหลงไหลนิยมชมชอบและรอคอยก็มาถึง ณรุณเจ๊สมปองทิดเหน่งผู้รับหน้าที่เดินโพยหวยรับแทงจ่ายจากบรรดาลูกค้าแทนเจ้ามือประจำอำเภอเหน็บกระดาษกับปากกาหมึกแห้งออกเดินเล่รับบริการลูกค้าตั้งแต่ร้านกาแฟโกอาเปิดขายอย่างแข็งขันเช่นเคย สำหรับโกอาเจ้าของสภากาแฟหน้าศาลเจ้าพร้อมเมียสาวรวมใจกันแทงเลขเด็ดทั้งบนล่างกลับกันเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดตัวละห้าสิบบาทเป็นเงินสองร้อยบาทและที่เกลียวกราวที่สุดนี้ไม่พ้นลูกค้ามือหนักผู้ใหญ่เติมเจ้าเก่าเพราะแกทุ่มวิ่งเจ็ดห้อยศูนย์ไว้ถึง เจ็ดหมื่น บาทดังนั้นภายในสภากาแฟจึงกล่าวขวัญถึงแกไม่ขาดปาก แสงแดดอ่อนลำไรฉายฟ้าผู้คนภายในสภากาแฟถามหาลุงเบี้ยวก่อนแยกย้ายไปทำกิจตามทิศทางของตนด้วยความสงสัยที่วันมหามงคลเช่นนี้ไม่น่าจะขาดสมาชิกอาวุโสไปได้ ใกล้เที่ยงลุงเบี้ยวปรากฏตัวด้วยชุดกางเกงขายาวสีน้ำเงินกับเสื้อฮาวายใหม่เอี่ยมอันเปียกชุ่มเหงื่อเข้าไปนั่งในสภากาแฟสั่งโอเลี้ยงดื่มคลายร้อนเจมารินำเสิร์ฟแล้วถามยิ้มยิ้ม ลุงไปกรุงเทพมาเหรอเออว่ะแกตอบพลางใช้หลอดเกลี่ยน้ำแข็งที่พูนขึ้นพ้นปากแก้วข้าไปตั้งแต่ตีห้าหาหวยรัฐบาลเจ็ดสิบกับศูนย์เจ็ดได้มาหกใบแต่กว่าจะหาเจอย่ำเสียหลายที่ตั้งแต่คอกวัวสีย่านประตูน้ำบางรักสะพานควายวงเวียนใหญ่สำเร็จโน่นทุกที่เลยเขาขายใบเท่าไหร่ลุงงวดนี้หนักว่ะมันโกงราคาขายเดิมคู่ละสี่สิบพอบอกเลขไปมันขอห้าสิบบาทหนึ่งก็ลดไม่ได้มันว่าหวยล็อก ทำไมลุงไม่แทงกับเจ๊ปองหรือนรุนล่ะข้าแทงไปแล้วทั้งวิ่งทั้งโต๊ดทั้งเต็งสองพันแต่ไม่ได้เล่นข้างล่างไว้เพราะลังเลหวยที่ข้าฝันเมื่อคืนอยู่เลยออกไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ยังไงยังไงพลาดเลขท้ายสองตัวก็ยังมีเลขท้ายสามตัวกับรางวัลใหญ่ให้ลุ้นเว้ยเมื่อคืนลุงฝันว่าไงเจ๊มารีสนใจความฝันลุงเบี้ยวก้มลงดูดโอเลี้ยงในแก้วอีกอึกใหญ่ก่อนเฉลย ข้าฝันว่าหลวงพ่อใช้ไปซื้อของพอซื้อของเสร็จก็กลับเอาเงินทอนไปถวายคืนท่านท่านกลับยกให้ข้าหมดเลยเว้ยหลวงพ่อให้ลุงเบี้ยวเท่าไหร่เจ๊มารีซัก เก้าสิบแปดบาทลุงเบี้ยวน่าจะลองแทงกันไว้สัก สิบยี่สิบบาทนะเงินหมดพอดีคิดอยู่เหมือนกันตอนนี้เหลือยี่สิบกะไว้ซื้อถ่านใส่วิทยุสามก้อนไว้ฟังหวยกับข้าวโอเลี้ยงข้าวโอเลี้ยงเอาไว้ก่อนก็ได้ถ่านไม่ต้องซื้อหรอกลุงเอาเงินยี่สิบบาทรีบไปแทงเก้าแปดเถอะจวนจะเที่ยงแล้วนะอย่าเลยใครอยากจะนอนฟังกับลุ้นตอนโฆษกมันบอกตัวเลขมันตื่นเต้นนะเว้ย บ่ายจัดที่ร้านกาแฟโกอาซึ่งเปิดวิทยุรับฟังการถ่ายทอดผลการออกสลากของรัฐบาลประจำงวดต้นเดือนบัดนี้เสร็จสิ้นลงแล้วท่ามกลางเสียงพรุสวาทวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้สับกับเหตุหวยรัฐออกพลิกล็อก โกอาหยิบช็อกไปเขียนตัวเลขบนกระดานดำข้างๆกรอบรายชื่อลูกหนี้ รางวัลที่หนึ่ง สอง สอง ห้า สี่ แปด เก้า เลขท้ายสามตัว เก้า สี่ แปด เก้า แปด สอง ศูนย์ เก้า สี่ สอง เจ็ด หก เลขท้ายสองตัว เก้า แปด ราวครึ่งชั่วโมงผ่านไปสภากาแฟหน้าศาลเจ้าของโกอาว่างโหลงเจมารีบอกกับแฟนหนุ่มเชิงเสียดาย ถ้าลุงเบี้ยวเชื่อหนูแกต้องถูกยี่สิบโกอาสายหน้าไปมาคิดพานฉุนตำรวจหน่วยเฉพาะกิจที่ไปบังคับหลวงพ่อโยเทพเจ้าคนจนให้เลิกใบ้หวยจนองค์ท่านหนีออกธุดงค์ไปอย่างไร้เหตุผล จบตะวันคล้อยดวงใกล้ลับฟ้าธรณีสงฆ์วัดหลวงเกือบสงบหากไม่มีเสียงเพลงลูกทุ่งจากทรานซิสเตอร์กระหึ่มเสียงอยู่บนหอระฆังข้างหอฉันที่ลุงเบี้ยวเปิดนอนฟังโฆษกกองสลากคานรางวัลที่ออกเมื่อตอนบ่าย กระทั่งได้เวลาทำวัดเย็นหลวงตาเนื่องภิกษุวัยชราขึ้นไปบนหอระฆังเพื่อตีระฆังบอกภิกษุสามเณรลงทำวัดเย็นถึงกับร้องเอะอะเพ่นลงจากหอระฆังราวกับถูกผีหลอกบัดนี้หลวงตาปิดประตูกุฏิขังตัวเองเงียบกริบถึงกระนั้นข่าวหลวงตาเนื่องเพ่นลงจากหอระฆังปานถูกผีหลอกก็รู้เข้าถึงหูหลวงพ่อพระคุณเจ้าหลวงพ่อจึงเกณฑ์พระเณรรุดไปที่หอระฆังจนแลคึกคักไปทั้งวัดทุกคนใคร่รู้หลวงตาไปพบอะไรเข้า ฟ้ามืดสนิทบริเวณรอบๆหอระฆังที่คลึ้มไปด้วยไทรย้อยดูคลึ้มขณะนี้วังเวงชวนประหลาดหลวงพ่อกลาดไฟฉายในมือไปยังบันไดทางขึ้นหอระฆังพระเณรศิษย์วัดตั้งจ้องมองเงียบกริบ บัดดลร่างคนเปลือยเปล่าร่อนจอนผมเผ้าเป็นกระเซิงหน้าตาบูดเบี้ยวปรากฏขึ้นท่ามกลางแสงสว่างของไฟฉายพระเณรที่เบิ่งตามองลืมตัวพะงะถอยกลูดสามเณรองค์น้อยข้างกายหลวงพ่ออุทานเสียงตื่นใบหน้าซีดเผือด โยมเบี้ยว พระคุณเจ้าเจ้าอาวาสถึงกับเบือนหน้าหนีรอบครูลมหายใจขาดเป็นห่วงๆครูเดี๋ยวท่านสั่งความก่อนละไฟฉายจากร่างชีเปลือยเสียงสถาน จับมันนุ่งผ้าซะ